ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆนะ ก็ มาตามคำขอนะครับ หลักร้อยบนนะครับร้อยบนที่แอดฟันธงนะครับก็เดินต่อเนื่องของเขาอยู่นะครับในสูตรนี้นะครับเนาะ นะครับเดินดีที่2 4 6 8 9งวดที่10นะครับผลวันออกงวดที่แล้วเนาะเพื่อนๆนะครับเขาก็มาตามนัดนะดูกันนะครับ นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับเราก็ไปดูคำเตือนกันก่อนน้อยหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับเป็นคำเตือนกันนะครับเตือนใจกันสักหน่อยเนาะ นะครับนี่นะครับ คำเตือนนะครับนะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะครับข้อมูลที่ได้จากการคำนวณย้อนหลังและสถิติเท่านั้นนะครับให้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนะ ส่วนFC นะครับที่ถามมานะครับท่านใหม่นะครับถามมา S อย่าเป็นเพื่อนนะครับก็พิมพ์ S นำหน้านะครับ S นำหน้าแล้วก็ HG59 นะครับ add ไลน์ไปเป็นเพื่อนกันพูดคุยกันนะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์พิมพ์ S นำหน้า SG59 นะครับเนาะ เข้าก็ได้เป็นเพื่อนก็ได้ไม่เป็นก็ได้เข้ากลุ่มก็ได้นะครับมัน แล้วแต่ท่านนะครับฟรีๆเนาะ ทีนี้เราไปดูหลักร้อยของเรานะครับเพื่อนๆนะ งวด สูตรนี้ก็เดินดีนะเพื่อนๆนะเดินดีเดินดีนะครับ นะ สำหรับสูตรนี้เดินดีนะครับ สูตรนี้เดินดีนะครับ ก็เข้าต่อเนื่องเลยนะ เราไปดูกันนะครับผลรางวัลที่เขาออกก็คือ332เนาะ เลขที่เข้าก็คือเลข3นะครับ ส่วนเลข2ก็ไป หลักหน่วยเนาะ ก็ยังถูกตัวเนื่องก็ขอให้เขาเดินต่อมาในลักษณะนี้นะครับ นะครับก็มา ดูกันนะครับ ยังไงเอสก็ขอฝากช่องด้วยนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งเนาะสำหรับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเนาะ ก็ นะครับ ก็ แอดจะเล่าให้ฟังนะครับ แอดไม่ได้เลือกเลข เก็บ จาก เรียกเก็บเงินจากท่านใดทั้งสิ้นนะครับเนาะที่คอมเมนต์ที่บอกมานะครับ แอดทำนะครับแอดเปิดสร้างรายได้จาก YouTube นะครับ รายได้จาก YouTube แอดจะได้มากได้น้อยก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมนะครับ นะ ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ดูมากแอดก็ได้มากแต่ถ้าผู้ชมดูน้อยแอดก็ได้น้อยนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่ลงทุนตรงนี้แอด ก็ได้มาจาก YouTube นะครับมาทำเป็นทุนซื้อกระดาษซื้อปากกาเคมีนะครับซื้อ marker แบบนี้นะครับมานะครับ ก็เป็นรายได้จาก YouTube นะครับแอดเปิดสร้างรายได้ YouTube นะครับแล้วก็ผ่านการสร้างรายได้จาก YouTube เนี่ยนะครับนะแอดก็ใช้เวลานะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับก็ถือว่าฝ่าฟันเช่นกันนะครับแล้วก็ใช้ความพยายามนะครับเนาะนะครับบางคลิป จำนวนก็น้อยเนาะก็ไม่เหมือนแรกๆนะครับแรกๆแอดคนดูจะเป็นหมื่นเป็นหมื่นเนาะ เป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นหมื่นแต่พอ หลังๆมานี่ ก็อย่างที่ว่านะครับก็แพ้ <laughs> ก็แพ้ หวย ก็แพ้ตัวเลข แนวทางของ ทางอื่นเขาเช่นกันนะครับเนาะ นะครับแอดไม่ค่อยได้คำนวณเลขตัวเดียวหรอกนะครับเนาะแอดก็คำนวณ จับชุดจับนี่ไปนะครับเนาะเป็นแนวทางนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเรา ก็ ใช้วิจารณญาณเอาก็แล้วกันนะครับเนาะนะครับมันมีเข้ามันมีหลุดนะครับมันมีเข้ามันมีหลุดเพราะมันเป็นการคำนวณนะครับกับ เราจะนำไปใช้ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็ต้องพิจารณาให้ถูกนะครับกับผลการออกรางวัลนะกับสูตรตัวเลขที่เอามาเช่นแบ่งปันเช่นกันนะครับเราก็ต้อง พิจารณานะครับเนาะ สมควรหรือไม่หรือน่านำไปใช้หรือไม่นะครับท่านไม่ชอบท่านก็ผ่านแค่นั้นเองนะครับเนาะกับการนำข้อมูลที่ผมให้นี่ไปเสี่ยงโชคนะครับเวลามันก็เข้ามันหลุดมันก็หลุดนะครับเนาะนะครับมันบอกไม่ได้เช่นกันนะครับกะให้มันไปอยู่บนตรงๆมันก็ยังมีลงล่างเหมือนกับชุด2ตัวล่างงวดที่แล้วนะครับเอสก็ให้ไป38แล้วใครจะคิดว่า83จะกลับ มาตัวกลับด้วยเนาะนะ ก็ของงวดที่แล้วก็คือหลักร้อยของเราก็ผ่านนะครับนะ ผ่านนะครับได้3นะ อันนี้เราก็จะมาต่อกันตรงนี้เลยนะครับเนาะฮะ เป็นคอนเซ็ปต์เป็น step ไปอ่ะยังไงก็แอดก็ขอฝากช่องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะ กับสูตรหลักร้อยนะครับหลักร้อยสูตรเก่าเลยสูตรนี้นะครับเดินดีต่อเนื่องเนาะอ่ะ ทีนี้นะครับเราไปดูนะ ใบบินนี้มันจะเขียนต่อได้หรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวแอดขึ้นบินใบใหม่ดีกว่า <coughs> นะครับ <coughs> เดี๋ยวขึ้นใบใหม่ต่อเลยนะครับเดี๋ยวนะครับ แอดจะเริ่มเขียนตั้งแต่ งวดเริ่มใช้แต่งวดของวันที่1นะครับ1 สิงหาคมนะครับ เนาะ เป็นสูตรเก่านั่นแหละนะครับ นะ แอดฟันธงเลยนะครับ3ตัวเนาะ ร้อยบนนะครับ เอามา นั่งเขียนสูตรเก่าเลยไม่ได้มีอะไรมากครับสูตรมันเป็นสูตรเก่าที่ใช้อยู่แล้วนะครับเนาะ อันนี้เป็นของวันที่1นะครับ18นะครับ65นะครับเลขที่ได้ก็คือ345นะครับ อันนี้16 8นะครับ ก็ได้356นะครับ อันนี้ก็เป็นของวันที่1นะครับ965นะครับก็ได้0 2 3นะครับ นะก็เป็นสูตรเก่านะครับสูตรเก่าไม่รู้จะเขียนอะไรให้ยาวมากนะครับแล้วก็มาขึ้นแค่ ที่เราเริ่มใช้กันจริงๆ3งวดนั่นแหละนะครับเนาะ นะครับ594นะครับ583นะครับ อันนี้ก็เป็น3 3 2นะครับ เอสว่าเอสจำไม่ผิดเอสได้เขียนสูตรหลักร้อยนะ เนาะ ขนาดเพิ่งเขียนไปตะกี้เดี๋ยวปากกาก็หายแล้ว สักครู่เอสขอไฮไลท์ ให้ก่อนนะครับเนาะ นะครับขอฝากช่องนี้ด้วยนะครับเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับ นะครับสูตรเก่า มาเริ่มกันนะครับเนาะ ก็เห็นผลงานกันแล้วนะครับเอามาดูกันนะครับที่นี่ นะครับ งวดแรกนะครับก็3 4 5นะครับหลักร้อยเนาะก็จะได้594นะครับพอมันออก594ก็เข้าไปที่เลข5นะครับในหลักร้อยนะครับ งวดต่อมานะครับก็ได้356นะครับพอเราออก583นะครับเนาะก็เข้าที่เลข5นะครับ งวดต่อมานะครับก็ได้023เนาะพอเราออก332นะครับก็ที่เลข3นะครับมา ถูกตัวเนื่อง นะ เดี๋ยวไฮไลท์ แป๊บนะ ทีนี้เราไปดูวิธีการคำนวณกันนะครับเพื่อนๆนะเป็นยังไง ฮะ วิธีการคำนวณสูตรหลักร้อยบน อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะครับนี่ สูตรหลักร้อยบนของเรานะชัดไหม ไม่ชัดเดี๋ยวเอสขออนุญาตซูมกล้องนะครับ นะครับ ทำยังไงนะครับก็ใช้หลักหมื่นนะครับจำนวน1ครั้ง หลัก พันจำนวน4ครั้งนะครับหลักสิบบน2ครั้งหลักสิบล่าง1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งนะครับนะเอสก็จะดึงมาบวกเลยนะครับ ก็ดึง2มาบวกนะครับ94เป็น36นะครับเนาะ8 8บวก8 8บวก8เป็น36นะครับ เนาะก็จะบวกด้วย3บวก3ก็จะเป็น6บวกด้วย8นะครับบวกด้วย3 3เป็น6นะครับนี่ก็เป็น6เนาะนะครับถูกต้องหรือไม่นะครับ9บวก9เป็น18 9บวก9เป็น18แล้วเป็น36ถูกต้องนะครับนี่ก็เป็น6เป็น6เป็น8เป็น6ต่อกันนะครับ2ไปบวก6เป็น8 8บวก6เป็น4นะครับ4ไปบวก8เป็น2 2ไปบวก6ก็เป็น8นะครับ8บวก9ก็จะเป็น7นะครับ เฮ้ย7สิทำไมเขียนเลข9 7ไป <laughs> บวก2เป็น9นะครับ9บวก1เป็น0นะครับ มาทบทวนอีกทีนะครับ8บวก2เป็น0ได้6 6บวก6เป็น2 2บวก6เป็น8 8บวก9เป็น7ได้790นะครับ นะ หลักร้อยของเรางวดนี้ของวันที่16นะครับ9เนาะ65ได้790นะครับ นะ ดังนั้นนะครับ ของวันที่16นะครับเพื่อนๆนะ16 9 6 5นะครับ ได้790นะครับจะมาตัวใดในชุดนี้นะครับในสูตรหลักร้อยเนาะนะ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งจะเป็นตัวใดนะ โอเคนะครับ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะครับช่องเลขเด็ดแอดต่อ Channel นะครับนะถ้าท่านชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบท่านก็แค่มองผ่านนะครับเนาะสูตรหลักร้อยบนสูตรเก่านะครับสูตรนี้ นะครับ หลักร้อยบนสูตรเก่าแม่นๆนะครับมาสูตรเดิมนะ เรามาลุ้นกันต่อไปนะครับจะเป็นตัวใดเนาะ ไปปรับกล้องนะครับ นะครับงวดสูตรเก่านะครับ เพื่อนๆนะเป็นสูตรเก่านะครับ สูตรเก่านะครับนะ และนะครับ งวดใหม่ก็มาแล้วนะครับ790จะเป็นตัวใดก็มาลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ดูกันต่อนะครับนะก็ฝากกันนะครับสวัสดีครับ